ทุกคนดูเดี๋ยวเราจะมาให้อาหารเขาเรียกอะไรนะค่างแว่นใช่ไหมขออนุญาตถ่ายเลยนะนี่
ค่างแว่น
พี่เขามีเขามันกินอะไรนะ
ลองกองครับ
ลองกองใช่ไหมนี่พี่เขามีให้ด้วยนี่แล้วเอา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 ไปแบบนี้เลยเหรอ
ครับ คือให้ทีละลูกครับ
เอาให้ทีละลูกนะโอเคเอาเอาหมดนี้เลยเหรอนิดเดียวพอมั้ง
เอ่อ แล้วแต่เลยครับ
แบ่งแบ่ง
เอานี่นี่ก็ได้
เออเอา เออเอาเอาแค่เอาถุงเล็กนี่ก่อนเดี๋ยวไปลองให้มันหน่อย นู่นทุกคน นู่นอยู่เต็มเลยนี่ มันมันไม่กัดนะพี่
ไม่กัด
แหมผมก็กลัวซะด้วย
ไม่กัดครับ ลองลองยื่นให้ก่อน
เอาลองลองเอาเอาลองลองยื่น เอ้ย ดูทุกคนดูกินอ๋อปอกเปลือกเองด้วย อุ้ยแล้วข้างบนนู้นนะข้างบนนู้นกัดไหมอะครับ เอาเดี๋ยวลองดูเอาลองดูเอาคนละลูกเอาคนละลูก เอาจับปุ๊บเออเอาเอาจับด้านนี้แบ่งกันเออแบ่งกัน เออเชื่องเดียวตัวเล็กนี่ตัวเล็กได้ปะเอาตัวเล็กอ่ะเออแบ่งกัน ว้าวน่ารักดีทุกคน มันมันมีเยอะไหมอะพี่
มีเยอะครับ แต่ช่วงเย็นนี่ มีคนให้เยอะก็อิ่ม
อ๋ออิ่มแล้วนะกินเยอะอ่ะเอาจับปุ๊บนี่ทุกคน <laughs> น่ารักดี เอาตัวเล็กมาเอามาตัวเล็กอ่ะนี่เร็วอีกลูกนึงเอามา มาอีกลูกนึงมาลงเอาทิ้งลูกนั้นเลยไม่เอาลูกนี้เลยเอาอุ๊บอุ๊ยน่าหล่นเลยเห็นไหม หล่นเลยเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอา อันนี้อ่ะหยิบเร็วหยิบ หยิบนะเอาเออหยิบเอาเอาหล่นไม่เอาเลยอิ่มแล้วมั้งเนี่ย เราเอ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 าตัวตัวนี้เออเอา เอาหมดแล้วหมดแล้วเอา เอาอีกลูกหนึ่งเอาปุ๊บอืมนี่เอา เอาหยิบเร็วหยิบหยิบดีๆเออหยิบดีๆน่ารักดีครับ <laughs> ปอกเปลือกเป็นด้วย เอาเดี๋ยวเอาให้ ให้ตัวนี้ตัวนี้นั่งนั่งนิ่งเลยเนี่ย อืมดู <laughs> น่าจะอร่อยนะ เอาไปแล้วโดดไปแล้วนู่นทุกคน เขาเรียกค่างอะไรนะค่าง ค่างแว่นนะทุกคน อยู่กองบินห้าประจวบนะกองบินห้าประจวบ อ้าวนี่อ่ะอ่ะหยิบปุ๊บอืมเอาเอาตัวตัวนู้นมาเร็วมานี่มาเอาอีกเร็วมา เร็วมานี่เอานี่เอาหันหลังให้แล้วอิ่มต้องใส่อิ่มเอาตัวเล็กมาตัวเล็กมาอ่าตัวเล็กมานี่เอาหยิบปุ๊บอืม เอามาลงมาลงมาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาหยิบปุ๊บอืมโหย เอาอีกลูกหนึ่งเอาปุ๊บเออเอาสองลูกเลยแหม ตัวนี้ก็กินสบายใจเลยนะ <laughs> โอ้ยน่าจะอร่อยนะ ชอบเลยนะเล่นกล้องด้วย เอาอ๋อไม่ได้ปอกเปลือกแทะกินข้างใน เอาเอาเอาอีกลูกหนึ่งอ่ะ เอานี่หยิบมา เอาเร็วหยิบถึงเปล่า เอาหยิบปุ๊บ มองอะไรเนี่ยมองอะไรใหญ่เลยเนี่ย แมลงนี่ตัวแมลง มองตัวแมลง ตัวแมลงเกาะแขนผมมองใหญ่เลย มาตัวนู้นมาลงมาเอาอีกมาเลยมา นี่ นี่อีกลูกนึงเร็ว กำลังกินเลยไม่สนเลยทีนี้ เออตัวนั้นไปไหนแล้ววะ โอ้ขึ้นไปแล้วนู่น อ๋อนี่ตัวใหม่ป่ะเนี่ย โอ้ตัวนี้ตัวนี้ดุจังอะ เหรอผมผมก็กลัวด้วยเอามามามาช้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 าไม่ต้องรีบเออไม่ต้องรีบอ่ะอีกลูกนึงอ่ะอีกลูกนึง โอ้ตัวนี้ตัวนี้เจ้า เอาหยิบปุ๊บ เออมันเชื่องมากเลยอะ มานู่นลงมาเร็วมาโอ้ตัวเล็กขึ้นไปกินครับ ฮะโอ้ลงมาใหญ่เลยทีนี้ นู่นลงมาแล้วทีนี้ เอาแล้ว เอาเอามามาตัวนี้ยังไม่ได้มาเอาเอาลูกนี้ นี่ไม่ได้อย่าแย่งอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน เดี๋ยว อุ้ยเดี๋ยวลงมาใหญ่แล้วทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามาอีกเดี๋ยวไปเอามาอีก เดี๋ยวเอาที่พี่เขาอีก เออน่ารักดีอ่ะ นี่ทุกคนมันกินลงกองนะทุกคน โอ้โหดูลงมาเต็มเลยทุกคนดูโอ้โห ใครใครมากองบินห้านะมาให้อาหารค่างแว่นกันทุกคนอ่ะตัวนี้ตัวนี้ลงมาเลยโอ้โหนู่นมาเต็มเลยทุกคน อุ้ยแล้วผมจะให้ตัวไหนเนี่ย อุ้ยลงมาเต็มเลยทีนี้เอาเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันเอาตัวนี้ก่อนอ่าเอาตัวนู้นมา เอาหยิบปุ๊บ โอ้โหลงมาเต็มเลยทีนี้ มันมันไม่ดุใช่ไหมครับเนี่ย เอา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 คนละลูกก่อนคนละลูกอ่าเอาอันนี้เอาหยิบแบ่งกันแบ่งกันแบ่งกันเออแบ่งกัน อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันเอาใจเย็นใจเย็น โอ้ เอาเดี๋ยวตัวนู้นก่อนตัวนี้ยังไม่ได้เอออุ้ยหล่นเลย เอาตัวนี้หยิบช้าๆหยิบอย่าอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน อุ้ยเราก็กลัวเอาหยิบ <laughs> กลัว โอ้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะใจเย็นโอ้ยอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันไม่เอาไม่เอาเอาแบ่งกันเอาตัวนู้นมาตัวเล็กมา เอาละเอาละดุกันแล้วมาตัวเล็กมาเอาแบ่งกันเออช้าช้า นู่นขึ้นไปนั่งกินกันเต็มเลยทีนี้ <laughs> อร่อยเลยอุ้ยตัวนู้นเอ๊ะแล้วแล้วลูกตัวสีเหลืองนั่นมันมันคนละพันเหรอครับ
พันธุ์เดียวกันครับ
อ่ะทำไมเป็นสีเหลืองล่ะครับ
ขนขนแรกเกิด
อ๋อหมายถึงว่าลูกตัวเล็กอยู่นะเอาเอาตัวนี้เอาช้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 าเอา เอาช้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 าเออนั่นแหละ เอามาลงมาเลยนะตัวไหนจะกินน่ะจะหมดแล้ว ลงมาเลยลงมาเลยเอาเอาลูกใหญ่ไปเอาลูกใหญ่ไปเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเล็กใจเย็นใจเย็นใจเย็นแบ่งกันแบ่งกันแบ่งกันเอาเอานี่นี่นี่ช้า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  เอาเอาอีกลูกหนึ่งเอาเอา เอาเอาตัวนี้เอา อือตัวนี้ โอ้นี่นี่กินทั้งวันไหมครับเนี่ย เอาเอาอีกลูกหนึ่งเอา
กินทั้งวันนะ
เหรอเอาเอาเอาหยิบปึ๊บอืม อ๋อครับ เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็น อ้าวเอาแบ่งกันไปเดี๋ยวเดี๋ยวคนละลูกคนละลูกเอาคนละลูกอุ้ยอย่าแย่งกัน เราก็กลัว เอานกนี่ก็เก็บกินข้างล่างนกพิราบ <laughs> เอาตัวไหนเรามาเอกมา นู่นทุกคน
ตอนเที่ยงจะเยอะ
มีมีเป็นร้อยตัวไหมครับ
เอ่อ
อืมจะได้กันครบแล้วเนี่ยน่าจะได้กันครบแล้วตัวเล็กตัวเล็กลงมานี่มาเร็ว ห่วงเล่นไม่ลงมา อ่ะอีกลูกหนึ่งอ่ะอ่ะเอาแบ่งกันอีกลูกหนึ่งแบ่งกันอ่ะคนละลูกอ่าหมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่หล่นลงที่พื้นนี่อุ้ยนี่หล่น หล่นลงที่พื้นสองลูกเลย อ่าตัวไหนจะเอาอีกมาหมดแล้วเหลือสองลูกเร็ว แหมกำลังอร่อยเลยเอานี่หยิบช้าๆเอาอีกลูกหนึ่งให้ให้ให้เพื่อนมั่งให้เพื่อนมั่งอ่าให้เพื่อนมั่งเออเอาแบ่งกัน หมดแล้วหมดแล้วเอายังเหลืออีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหลืออีก เหลืออีกสองลูก อ้าวช้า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 อ่าอ้าวโอ้ยนี่คนเดียวเลยเนี่ย เอาสองลูกเลยหมดแล้วไปแล้ว bye bye หมดแล้วหมดแล้วไม่มีแล้วมีแต่ถุงแล้วหมดแล้วไปแล้วมาค่อยมาให้ใหม่ bye bye <laughs> ไปแล้ว bye bye <laughs> โอ้ยน่ารักจริงๆโอเคพี่ขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณครับ เดี๋ยวถุงมาคืนครับขอบคุณครับ เดี๋ยววันหลังผมซื้อมาให้มันมั่งดีกว่า